สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งหลายครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มแบ้ Channel ครับผม วันนี้ส้มแบ้ก็พามาทุ่งนาครับผมมาดู ข้าวเอ่อข้าวนี่ก็เป็นข้าวของส้มแบ้เองเกี่ยวเสร็จแล้วครับผมเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็กำลังผึ่งแดดไว้เลย ตากแดดไว้ เสร็จเมื่อวานนี่แหละ กล่าวว่าอีกประมาณ ไม่เกินพรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะได้สีข้าวแน่นอน ก็มาดูบรรยากาศทุ่งนาครับผมไม่ได้ออกมาดูนานเอ่อโอ้โหนะครับผม ปีนี้รู้สึกว่าข้าวจะเยอะเป็นพิเศษ จะได้ข้าวเยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าน้ำไม่ท่วม เอ่อน้ำไม่ท่วมแล้วก็เกิดสม่ำเสมอดีครับผม สุดยอดเลยปีนี้ นี่นะครับผมข้าวนะครับผมก็เกี่ยวแล้วก็ตากแดดผึ่งไว้ ของส้มแบ้ก็จะประมาณนี้ครับผมแปลงเนี่ยประมาณขึ้นมาเนี่ยไปถึงเถียงนาส้มแบ้ตรงโน้นครับผมเนาะส่วนน้องฟิล์มก็ตกปลาอยู่ ก็เกี่ยวเสร็จเมื่อวานนี้แหละครับ เกี่ยวเสร็จเมื่อวานนี้แหละ ก็เลยมาดูข้าวหน่อย เป็นยังไง จะได้สีหรือยังอึ๊บ โอ้นี่ตากแดดไว้ นี่แหละครับผม ตากแดดไว้ เพิ่งเกี่ยวเสร็จเมื่อวานนี้ มีปลาขอนบ่เนาะ ไม่มีปลาขอนเนาะ อืม มาหาปลาขอนมาหาปลาขอนกัน ปลาขอนตามแจเฮนา เป็นวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านนาเฮาครับผม เอ่อมันจะเป็นน้ำขังอยู่ตาม เอ่อคันนาตามแจนานี่แหละ โอ้ไม่มีละสงสัยคนเกี่ยวข้าวเอาหมดแล้ว แต่ฝั่งนี้น้ำยังเยอะเลยครับนี่ เนี่ยครับผม มันจะมีปลานะครับปลา มันจะขึ้นมาอยู่ตาม นานี่แหละแต่ว่าพอน้ำมันแห้งเนาะ มันก็จะมาขอน อ่ามาจุ่มๆกันอยู่เลาะแจนานี่แหละ แปลงนี้ยังน้ำเยอะอยู่ ตามหาปลาขอนกัน ดูแปลงนี้ดิ โอ้ยนี่ก็เยอะเหมือนกัน ข้าวก็ยังตากไว้ ตามคันนาเลยวางไว้ข้างล่างไม่ได้มันเปียกน้ำ บรรยากาศทุ่งนาครับผม อีกผมว่านะ ตากวันนี้ อีกวันสองวันพรุ่งนี้นะอาจจะได้มัดข้าวเนี่ย มัดข้าวแล้วก็ ขนมารวมกัน รอรถสีเถอะนี้โอ้โหบรรยากาศ คิดถึงอีสานบ้านนาเก่าๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เป็นน้ำอย่างนี้แหละครับนี่แต่ว่ายังเยอะอยู่ ปลามันก็จะมารวมกันเพราะมันมันหนีตายไงครับผมเพราะฝั่งนู้นมันแห้งหมดแล้ว ข้างบนมันแห้งหมดแล้วมันก็จะมารวมกันตรงไหนมีน้ำมันก็จะมารวมกัน ปลาที่มันหนีตายน้ำมันจะมารวมกันเราก็จะไปจับเอาง่ายๆเลย จับเอาง่ายๆเลย อ่ะมาดูแปลงนี้ดิ มีปลาขวัญไหม ด้านหน้านะครับ โอ้ ข้าวเขาก็ยังวางเกี่ยวแล้วก็วางไว้นะครับ นี่ อ่าตรงนี้น้ำมันแห้งพอดีนี่โอ้เป็นตมเลยนะครับนี่ ยังเป็นตมอยู่เลยนี่ โอ้ไม่ได้เอารองเท้าบูทมา นี่ครับผมตรงนั้นปีรูนี่ รูปูหรือรูงูกันเนี่ย <laughs> นี่ครับผมปลาขอนครับปลาขอน อ่า พอมันปลามันหนีตายมันก็จะมาอยู่ แบบนี้แหละปลาช่อนปลาดุกปลาอะไร แปลงนี้ไม่มีนะครับแปลงนี้ไม่มี เสียดายไม่ได้เตรียมตัวมาเอารองเท้าบูทมาด้วย ยังเป็นต้มอยู่เลยครับนี่เดินลงไปไม่ได้ ไปไปแปลงใหม่กัน ส่วนข้าวก็จะเรียงกันไว้ครับแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยตากไว้เพิ่งเกี่ยวเสร็จเมื่อวานนี่เกี่ยวเสร็จเมื่อวานนี่แหละ โอ้ย ไม่เจอปลาขอนครับเฮ้ยได้บ่ <laughs> ตกปลาอยู่ หาปลาขอนไม่เจอปลาขอนลูกชายก็ตกปลาในบ่อ ก็ไม่ได้อีก
ได้ได้ได้ตัวหนึ่งละ
แล้วตัวนึงบ่
เดินขึ้นมาน่ะ
ไหน
เดินขึ้นมา
มันลกดิ
ขึ้นมาตรงเนินนั่นน่ะ
ลึบ อ๋อในถุงนี่เหรอตัวใหญ่ปะ ไหน
ดูเอา มาดู เรียบร้อยฮะเสียเบ็ดไปแล้วหนึ่ง
ชึบ น้องฟิล์มว่าตกปลาได้หนึ่งตัวนะครับ โอ้ย ปล่อยมันลูกนิดเดียว ปลาดุกน้อย เนี่ย ปลาดุกเล็กโอ้ย ปล่อยมันซะลูกมาปล่อยซะ
ปล่อยเลยดิ
มามามาเอาเบ็ดไว้แล้วมาปล่อยมา นี่ครับผมได้ปลาตัวนิดเดียว เอ่อความสุขของเด็กครับได้ตกปลา แต่มัน นิดเดียว ปล่อยซะ
จะออกให้ไหมล่ะนี่
อ๋อแกได้นี่อืม ปล่อยมันซะ เทเลยเทเลยเทเลย ไม่ต้องจับเด้อ อ่าไปซะเจ้าปลาน้อย ไปแล้วนะครับ วิ่งจิ้วเลยเอาดังขึ้นไป
สักปลาดุกใหญ่อยู่นู่น
เออไป
เดี๋ยว
มาดูข้าวครับอ่า พาลูกชายออกมาดูข้าว ข้าวก็เกี่ยวเสร็จแล้วคน เกี่ยวเสร็จเมื่อวานนี่แหละ ข้าวที่ตากไว้นี่ครับผมมุมสูงเลยนี่ ของสมแบจะยาวไปถึงนู่นเลย อ่ามีเนื้อที่สิบไร่ครับพ่อแบ่งให้ ที่นาของพ่อนี่แหละ พ่อแบ่งให้ลูกชายสามคนคนละสิบไร่พ่อมี นาอยู่สี่สิบห้าสิบไร่ อ่า ของสมแบก็ได้สิบไร่ ตรงนี้ครับผมเนี่ยเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็อีกวันสองวันน่าจะมามัด มัดแล้วก็จะไปรวมไปกองกันไว้แบบนู้นครับเนี่ยตัวที่รวมกันไว้ก่อน ที่เอาผ้าเต็นท์คลุมไว้นะครับผมเนาะฝั่งนู้นอ่ะ คลุมไว้ ก็ มัดรวมไว้แล้วก็จะเอารถมาสี ก็เป็นพิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนาบ้านนอก ชนบท ก็จะประมาณนี้ครับผม อึ๊บอึ๊บ ชึบโอ้ย โอ้นี่ก็ต้นถั่วนะครับนี่ ถั่วนี่ก็โอ้เริ่มเนี่ยนี่เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้ว เริ่มเป็นลูกแล้วครับถั่วครับผมถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเนี่ยเราก็ทำ ไม้ขึ้นมาให้มัน ชอนชัยไหลขึ้นมา อ่าเวลากินก็แบบนี้เลย เก็บเอาตรงนี้เลยไม่ต้องซื้อนะครับผมถั่วฝักยาว โอ้นี่ก็เยอะเลยครับนี่เริ่มเยอะเลยนี่ ถั่วฝักยาวนะครับ ไปเดินไป เฮ้ยมองทางด้วยเดี๋ยวตกน้ำ
<laughs> จมหัวปลื้ม
โอ้นี่ครับเป็นฝายน้ำล้นฝายน้ำล้น โอ้ใครมาทำรี รีผีไว้ตรงนี้นี่
ลึกไหมเนี่ย
ฮะ
ลึกไหมเนี่ย
ก็ลึกอยู่
กลางใช่ไหม
ตรงนู้นน่ะสมัยพ่อเป็นเด็กๆมา ขึ้นไปตรงนู้นน่ะ
ฮะ
ไปเหยียบตอไม้แล้วกระโดดตีลังกาตู้มตรงนู้นเลย
น่าจะลึกใช่ไหม
เอ้ยสมัยพ่อเท่าฟิล์มอะ น้ำกระจายเลยแหละ
อ๋อแล้วตอนนี้เกี่ยวกับแล้ว เอ้ยมันปลาอยู่เหรอ
เฮ้ยมีปลาด้วยนี่นี่นี่โอ้
น่าจะแน่นอน
ใครมาทำหลีผีไว้ตรงนี้เนาะ โอ้ยฟิล์มปลาตัวใหญ่เลยนี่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  นี่นี่เห็นตัวเลยปลาช่อนเลยนี่
เดี๋ยวปลาช่อนเดี๋ยวเสียงดังจะตกใจ
นู่นไงอยู่ในน้ำเห็นไหมนะใสๆนะ
เออนั่นช่อนอยู่ สักวันแล้วล่ะ
ครับผมนี่ก็ พาลูกชายออกมาดูข้าวดูปลา ดูทุ่งไร่ทุ่งนาไม่ได้ออกมานานเนาะ ก็อีกวันสองวันน่าจะได้สีครับผมน่าจะได้สีจะพาพี่น้องทุกท่านมาดูนะครับผมวิธี การสีข้าวแบบสมัยโบราณ ก็ยังมีอยู่แถวบ้านโซแบยังมีอยู่ ยังใช้รถสีข้าวแบบ คนช่วยกัน ยัดยัดยัดใส่สีใส่กระสอบเนี่ย ก็ยังเป็น ดูแล้วมันมันได้อารมณ์แบบธรรมชาติแบบ เก่าๆนะครับผมเนาะ บางคนก็จะใช้รถเกี่ยวทันสมัยหน่อยใช้รถเกี่ยว แต่นาส้มแบยังใช้แบบเครื่องเก่ายังใช้รถสีแบบเก่าๆอยู่เนาะ ติดตามรับชมเด้อคอยดูได้เดี๋ยวส้มแบจะเอาดูเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ส้มแบขอลาทุกท่านไปก่อนครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับผมอ่าเป็นภาพบรรยากาศทุ่งนา อ่าเก่าๆสบายเลยดูแล้วสบายตาเนาะขอบคุณครับสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ